อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ยามเย็นแบบนี้นะฮะ หกโมงห้าสิบสามนะครับ ไปไปที่กราฟกันก่อน อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกช่องทางนะครับที่เข้ามารับชมกันนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงห้าสิบสาม หกโมงห้าสิบสี่แล้วนะครับ อ่าสัญญาณที่คุณได้ดูอยู่มันจะ delay อยู่นะ อ่ายังไงก็ นะครับ ค่อยๆดู ค่อยๆกดนะให้ตรงนี้เดี๋ยวดูกันดิ ตรงนี้สวยเนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ย ผมจะกดนะ ผมจะกดนะ หนึ่งนาทีนะครับ เอาไปนะฮะ โอ้โห นะครับ อ่านะครับ เทสก่อนหนึ่งไม้นะครับ เอาเวรกรรมขึ้นไปแล้ว <laughs> สาเหตุที่กด สาเหตุที่กดลง เพราะว่ามันอยู่ใต้เส้นนะครับ อยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ นะครับ มีแนวโน้มว่ามันจะลงนะ แต่ภาพใหญ่มันก็ขึ้นอยู่นะครับ อ่าผมขอเทสหนึ่งไม้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอเทสเล่นๆนะครับ อ่านะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทั้งจากห้องนะครับ ในกลุ่มนะ กลุ่ม ไลน์ แล้วก็สมาชิกที่ดู YouTube อยู่นะครับ สวัสดีนะครับ อ่าเรามาเทสหนึ่งไม้ก่อนนะ อ่าตอนนี้ไม้นี้มันชน อ่าเรียบร้อยนะครับ วินไปแล้วนะครับ ไม้นี้มันชน อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ มันก็ นะครับ มันก็สวยที่จะกดนะ เนี่ยผมได้ไปแล้ว จัดไปแล้วหนึ่งดอก ขอไปแชร์ในกลุ่มนิดนึงนะครับ อ่าตอนนี้ในไลฟ์ของเราก็ชนกันหลายไลฟ์เลยนะครับ ใครจะดูไลฟ์ไหนก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะ อ่าแต่ของผม ผมก็ไลฟ์ของผมไปนะครับ อันนี้จริงๆอ่ะดูดิ อันนี้มันมันไม้สามเลยนะกำลังจะ win นะ แต่ผมก็ win ไปโดยการทบแค่ไม้เดียวนะครับ ใช้ไม้เดียวไม่ได้ทบด้วยดิ เข้าไม้เดียวเลยนะครับ เพราะว่าเรามีจังหวะที่ดีนะฮะ indicator ที่ผมใช้ก็คือสองตัวนะครับ คือ เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ ตามที่ผมใช้อยู่เรื่อยๆนะ แล้วก็ Parabolic เอ เอ นะครับ เดี๋ยวผมมาดูอีกที อ่า อันนี้แท่งยาวเลยนะ ปรับเป็นห้าร้อยก่อน แท่งยาวนะ อืม ตรงนี้รอนิดนึง เดี๋ยวรอ รอ รอดูมันจะย่อไหม ย่อ ย่อไปกดใหม่นะครับ ดูมันจะย่อไหมนะฮะ ถ้าไม่ย่อก็ปล่อยผ่านนะฮะ ย่อไหม ย่อไหม อ่า โอเค ผมว่ามันน่าจะลงอ่ะ แม่พอกดปุ๊บก็ขึ้นทันทีนะ ลงไป ลงไปลูกพ่อ ไม่เป็นไรครับ ไม่ลงก็ทบอ่ะ ไม่มีปัญหาครับ อ่า นะครับ อ่า ลงไป ใครกดทันมั้งเนี่ย ใครมีใครกดไหมครับ อ่า นะครับ YouTube จะดีเลย์ยี่สิบวินะครับ แต่มันสะดวกต่อการไลฟ์นะครับ เพราะว่ามันไม่ มันไม่แบนอ่ะ <laughs> คือเต็มที่นะครับ YouTube เต็มที่เลยนะครับ ไม้สองของเรานะฮะ จะ win ไหมผมขอตั้งราคาไว้ก่อนนะเผื่อต้องทบนะ อ่าไม้สองเตรียมตัวนะฮะเตรียมตัว win เตรียมตัว win เลยตรงนี้ ห้าสี่สามสองหนึ่ง โอเค เยี่ยมยอด win ไปอีกแล้วนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับเดี๋ยวขอส่งเข้ากลุ่มนิดนึง นี่ก็เทรดกันสดๆนะครับในไลฟ์นะครับก็ส่งเข้ากลุ่มกันสดๆเลยนะครับใครที่ดูอยู่ก็นะฮะศึกษาเทคนิคเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าเทคนิคที่ผมใช้มีอะไรบ้างนะ นะถ้าคุณดูจนจบไลฟ์นี่รับรองคุณ เก็บเอาข้อมูลไปเทรดได้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะอ้างอิงจาก สัญญาณ Signal Sigzy นะครับที่ผมใช้คือ Sigzy หนึ่งนาทีนะครับเป็นชื่อว่า Predator หนึ่งนาทีนะครับตัวนี้นะครับกด New ไปก่อนนะ นะครับ indicator ที่ผมใช้นะครับเดี๋ยวอธิบายมันก่อนนะ indicator ที่ผมใช้นะครับมีอยู่สองตัวนะครับคือตัว อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า เห็นไหมตัวนี้นะครับเป็นเส้นๆนะครับผมเซตเป็นสีม่วงนะครับเพื่อความชัดเจนนะฮะแล้วก็จุดๆอันนี้เขาเรียกว่า Parabolic เอส เอ อาร์ นะครับ Parabolic เอส เอ อาร์ นะฮะ วิธีการตั้งค่าของเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ทำยังไงครับมาตรงนี้เลยนะครับมาที่ตัวชี้วัดนะครับเสร็จแล้วก็ไปที่ moving average นะครับ นะกดเข้าไปนะฮะเดี๋ยวเราไปที่ตรงนี้นะครับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ โอเคนะครับกดเข้าไปเลยปึ้งนะฮะ อันนี้ผมเซตเป็นยี่สิบห้านะครับ เสร็จแล้วก็ตั้ง อี เอ็ม เอ นะครับ อันนี้ก็เซตไปเลยนะครับและอันนี้ก็เซตไปเลยนะครับอยากเปลี่ยนอะไรก็กดไปกดเลือกใช้ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะได้เส้นนี้ขึ้นมานะฮะส่วนจุดๆเนี่ยเขาเรียกว่า Parabolic เอส เอ อาร์ วิธีการเซตง่ายนิดเดียวครับกดที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับตัวชี้วัด ไปที่แนวโน้มนะครับแนวโน้มนะแล้วก็หา Parabolic เอส เอ อาร์ นะครับตัว P นี่ตรงนี้ นะครับหรือจะพิมพ์ Para ตรงนี้ก็ได้นะเจอนะครับ กดตรงนี้เลยปึ้งเข้าไปนะฮะอันนี้ผมเซตเป็นค่า default เลยนะครับก็คือค่าเริ่มต้นกดเลือกใช้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปแล้วนะครับได้สองตัวมาแล้วมีประโยชน์อะไรนะครับเอาไว้ดูเทรนด์ดูแนวโน้มดู โอกาสกลับตัวดูความเป็นไปได้ในการไปต่ออย่างนี้นะครับหลายๆองค์ประกอบในการเข้าเทรดนะครับซึ่งเราก็จะเอาไว้ใช้ในการคัดกรองสัญญาณนั่นเองนะถ้าสัญญาณมานะครับเราก็ไม่ใช่ว่า เอ่อ <coughs> อะไรเขาเรียกว่าอะไรหูดับตับไหม้กดแม่งทุกทุกสัญญาณไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเราต้องคัดกรองกันนิดนึงนะครับวิธีการดูประกอบกับเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับสำหรับเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ <coughs> โอ้ยกินน้ำแป๊บนึงนะกินน้ำแป๊บนึงติดคอเลย อืมโอเคครับสำหรับเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า สีม่วงของเรานี่นะครับเขาเรียกว่าเป็นเส้นเกี่ยวกับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับเป็นเส้นแนวโน้มนะครับในการบอกเทรนด์ของสัญญาณนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่ากราฟมันอยู่ใต้เส้นนะครับนี่ไล่ลงมาใต้เส้นแบบนี้นะครับมันจะหมายถึงว่ามันมีโอกาสลงนะครับถ้ามันยังไม่ทะลุขึ้นไปข้างบนนะมีโอกาสลงนะครับ มันก็จะมีลงไปเรื่อยจนกระทั่งมันถึงเวลาที่มันทะลุเส้นมันก็จะทะลุขึ้นไปถ้าเกิดว่ามันทะลุได้บางทีมันอาจจะขึ้นต่อเป็นเทรนขึ้นก็ได้แต่นี้มันทะลุแล้วก็ลงมานะครับมันก็เป็นเทรนลงต่อนะฮะ ซึ่งจังหวะที่มันอยู่ใต้เส้นอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นโอกาสที่เราจะกดลงได้นะฮะซึ่งถ้ามี ลูกศรสัญญาณ Predator ให้กดลงเนี่ยมันน่ากด มันน่ากดมากนะครับในจังหวะแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดขาขึ้นเช่นกันครับขาขึ้น ขาขึ้นนะอยู่บนเส้นอย่างเงี้ยนะฮะขาขึ้นอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะ win ในการกดขึ้นนะครับ นั่นเองนะฮะ ส่วน parabolic เอส เอ อาร์ นะครับเม็ดอยู่ข้างบนเทรนจะลงเม็ดอยู่ข้างล่างเทรนจะขึ้นนะครับก็เอาไว้ประกอบการตัดสินใจว่าทิศทางมันจะขึ้นหรือมันจะลงต่อนะแต่มันก็อาจจะไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะ เอ่อ win ในไม้ไม้นั้นนะครับบางทีไม้นั้นขึ้นเพื่อปิด win ให้เราแต่ว่า parabolic เอส เอ อาร์ อยู่ข้างบนนะครับมันก็ไม่ได้ลงนั่นเองนะ โอเคนะครับบางทีแรงมันเยอะมันก็ขึ้นมา win นะครับ ไปดูทรง อี ยู นิดนึงนะครับอ่า ทรง อี ยู อันนี้ อ่ามันปิดด้วยราคาไม่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดวิเคราะห์อีกทีนะครับวิธีการเข้าอีกแบบหนึ่งนะฮะสมมุติว่า สมมุติว่ากราฟเนี่ยนะครับมันวิ่งลงมาอย่างเงี้ยนะครับ วิ่งลงมาปุ๊บแล้วมันจะขึ้นมาทะลุนะมันจะขึ้นมาทะลุนะครับตรงเส้นตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับตำแหน่งแท่งนี้นะครับถ้าสัญญาณมีลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้นะฮะ ถือว่าน่ากดนะครับเพราะว่านะครับราคาเปิดมันอยู่ใต้เส้นนะฮะและราคาก็ไปปิดเหนือเส้นนะครับ เอ่อมันเป็นการบ่งบอกว่าแท่งต่อไปจะขึ้นต่อนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกศรมาชี้แท่งเนี้ยนะครับก็เตรียมตัวได้เลยนะฮะแล้ว parabolic เอส เอ อาร์ อยู่ข้างล่างด้วยอย่างนี้เตรียมตัวได้เลยนะเตรียมตัวรวยนะครับเตรียมตัวรวยเลยนะครับส่วนแท่งนี้นะครับเหมือนกันนะครับ ลูกศรเอ้ลูกศรชี้ลงแท่งนี้นะฮะ และอันนี้ก็ลงจริงๆนะครับอาจจะแท่งเล็กหน่อยแต่ก็ช่างมันลงนะถึงแม้ว่ามันจะไปปิดเขียวนะแล้วแพ้เราก็ต้องทบอีกไม้หนึ่งเพื่อชนะนะครับ parabolic เอส เอ อาร์ อยู่ข้างบนนี้ก็ ใจชื้นในระดับหนึ่งเลยนะครับว่ามันต้องลงอ่ะไม่แท่งนี้ก็แท่งนี้นะฮะอย่างน้อยต้อง win นะครับ โอเคลอง backtest ดูได้นะครับนะก็ไม่ไม่ต่างจากที่ผมพูดนะครับ อันนี้เห็นไหมอันนี้มัน อันนี้มันบัญชีแท่งนี้ใช่ไหมว่ามันจะขึ้นใช่ไหม อ่าแต่อันนี้ก็ปิดปิดเขียวอ่ะก็อาจจะ win ก็ได้นะครับใครที่เทรดอยู่ก็ยินดีด้วยนะครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะ loss เหมือนกันนะเพราะว่ามันมันยังไม่ผ่าน อี เอ็ม เอ ไงมันก็ยังน่ากลัวไม่น่าเทรดนะครับผมไปดู อี เจ ก่อนนะครับ อี เจ โอเค อี เจ มันยังอยู่ใต้เส้นอยู่นะแล้ว parabolic เอส เอ อาร์ อยู่ข้างบนด้วยนะครับบ่งบอกว่ายังไงมันต้องมีลงแน่ๆแต่ว่ามันอาจจะมีโอกาสที่จะ วิ่งขึ้นไปชนอีกแท่งหนึ่งตรงนี้ แล้วก็อาจจะทำให้ ราคาตรงนี้มันชนะไปได้นะครับ มันก็มีโอกาสเช่นกันนะเพราะดูจากความเฉียงแล้วมันยังมีโอกาสเฉียงอยู่ประมาณนี้นะฮะ มันยังมีโอกาสขึ้นอีกแท่งหนึ่งนะครับ ต้องดูราคาตรงนี้ครับว่ามันจะปิดแค่ไหนนะครับ อ่า แต่ว่าทุกอย่างก็ไม่แน่นอนนะเห็นไหม มันลงแล้วนะครับ ลูกศรก็หายไปแล้วนะครับ ก็อย่างว่านะครับ ถ้ามันอยู่ใต้เส้นเนี่ยก็คือมันไม่สวยนะ ต้องระมัดระวังในการกดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่บนเส้นนะครับ เป็นเทรนขึ้นอย่างเงี้ย แล้วมันให้กดขึ้นอย่างเงี้ย โอเค น่าสนใจนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอกันไปก่อนนะ เทคนิคก็มีแค่นี้ครับ ง่ายๆเลยครับสำหรับการดูกราฟนะ นะครับ แต่สมมุติว่านะครับ ต้องบอกว่า สมมุติว่าจะจะเทรดจริงๆ สมมติว่าบางทีมันมันสวนเทรนก็จริงนะ เออแต่ถ้าเกิดว่าเราดูแนวรับแนวต้านได้นะครับ มันก็จะช่วยในการเข้าเข้าตำแหน่งที่ถูกต้องได้เหมือนกันนะ อ่า สำหรับแนวรับแนวต้านเนี่ยอธิบายคร่าวๆดีกว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้นะ แต่ว่าบางคนอาจจะรู้แล้วก็ลองฟังดูนะครับ แนวรับแนวต้านคืออะไรครับ สมมุติว่า แนวรับคือจุดด้านล่างที่ ราคาลงมาถึงแล้วเด้งขึ้นนะครับเขาเรียกว่าแนวรับนะครับนี่ แนวรับตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้แนวเดียวกันเลยเห็นไหมอ่านะครับ คือนี่ลงไปแล้วเด้งขึ้นตรงนี้คือแนวรับแล้วพอกราฟมันวิ่งมาปุ๊บลงมาชนด้านล่างเด้งขึ้นอ่ะแนวรับเดิมเลยนะฮะ แล้วพอมันชนข้างบนลงมานะครับพยายามพยายามไปมาไปมาทะลุแนวรับเดิมแล้ว ลงมาเป็นแนวรับใหม่ ลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็สร้างแนวรับใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ในอนาคตอาจจะมีการเด้ง และมันก็เด้งจริงๆ เห็นไหมตรงนี้นะครับ มันก็เป็นจุดที่เราสามารถเข้าได้นะครับ เป็นจุดตรงนี้สามารถเข้าได้นะครับ ตรงนี้นั่นเองหรือตรงนี้ก่อนดิ เอ่อแนวต้านแนวต้านจะอยู่ข้างบนนะ แนวต้านจะอยู่ข้างบนนะครับ เป็นจุดที่เคยเด้งแล้วก็เด้งลงมา เคยไปถึงแล้วเด้งลงมานะครับ คือแนวต้านนะ อืมนะครับ ตรงนี้แนวต้านตรงนี้ยังไม่มีจุดไหนที่มันเด้งแล้วมาชนเลยนะฮะ เท่าที่ดูนะยังไม่มีนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีจุดนี้จุดนี้เห็นไหม เอออาจจะไม่เป๊ะมากแต่ว่าไส้มันก็ใช่เห็นไหมเออนะครับ บางทีบางคนก็วัดที่เนื้อเทียนบางคนก็วัดที่ไส้เทียนครับต้องก็ลองระวังหน่อยบางทีมันไปเด้งที่ปลายไส้ก็มีนะเออมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ เพราะนั้นเราต้องเก็บเป็นโซนนะครับบางคนก็จะตีเป็นโซนเนอะอย่างเช่นว่า เออบางคนจะตีอย่างเงี้ย อ่าตรงนี้แป๊บนะ อ่าเอาเส้น เดี๋ยวลบเส้นเก่าก่อนเพียบเลย บางคนบอกอ่าตรงนี้นะครับแนวรับตรงนี้นะอ่าบางคนก็อ่าคนเดิมมาแหละไม่ได้ไม่ได้บางคนอ่ะ <laughs> บอกว่าแนวรับมาถึงตรงนี้เลยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นโซนราคาแนวรับนะครับนะผมก็จะบอกแบบนี้นะ โซนราคาแนวรับนะถ้ามันราคามาอยู่ในช่วงนี้แล้วมันไม่ไม่ทะลุอ่ะ เราก็จะกดขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเทคนิคในการเข้าได้อย่างหนึ่งนะ อืมนะครับก็เก็บเป็นความรู้เอาไว้นะฮะ อืมนะครับก็แต่ว่าบางทีเราเทรดตาม follow trend เราก็ไม่ต้องใช้ แนวรับแนวต้านสักเท่าไหร่นะครับเราต้องบางทีเราหาจังหวะที่มันมันมันไม่มันไม่ตามเทรนคือเราผิดทางอยู่แล้วเราจะหาโอกาสแก้ไม้เราก็ต้องดูแนวแนวต้านนะครับในการเข้าให้ถูกตำแหน่งแล้วก็ไม่ไม่เสียโอกาสนะครับในการชนะนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราเข้าถูกตำแหน่งยังไงก็ชนะนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรารอสัญญาณก่อนนะครับตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะเข้าไลฟ์ของทาง Sigzy อยู่นะครับก็ก็อาจจะชนกันนะครับก็ไม่เป็นไรครับเราก็ไลฟ์กันไปกระหน่ำเลยนะครับมีหลายไลฟ์ให้เลือกให้เลือกเข้านะฮะ อืม ครับ ก็ฟังกันเพลงกันไปนะ ของเราก็จะมี Sigzy ห้าทีก็มีนะเขาเรียกว่า Hunter กับ Classic นะครับ อ่าแต่ผมที่ผมมาไลฟ์เนี่ยผมใช้ Predator ซึ่งตัวนี้ตัวแจกฟรีนะ เป็นตัวแจกฟรีที่สามารถใช้ได้ทุกท่านนะครับคนที่อยู่ใน Sigzy อยู่แล้วจะรู้นะครับสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับสแกน คิว อาร์ Code ด้านขวานี้แล้วก็ทักเข้ามานะฮะ แล้วก็ขอใช้สิทธิ์นะครับใช้สัญญาณฟรีนะครับเดี๋ยวทางแอดมินก็จะบอกเงื่อนไขครับว่าต้องทำยังไงนะอืมนะครับง่ายๆไม่มีเก็บไม่เก็บตังค์ใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่านี่ทะลุนะนี่ทะลุ ทะลุนะแต่ว่า parabolic S A R อยู่ข้างล่างนะ parabolic S A R มันอยู่ข้างล่าง เนี่ย ดูจากทรงแล้วมันมันค่อนข้างจะขึ้นนะเนี่ย ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น นะครับมันยังไม่สวยนะ แต่มันทะลุแล้วนะฮะ อืม parabolic S A R อยู่ข้างล่างด้วยนะมีโอกาสที่จะดันขึ้นนะณจุดนี้นะครับณจุดนี้ แต่อาจจะลงไปวินก็ได้นะอันนี้ก็ไม่มีใครรู้หรอกนะครับแต่ก็เราต้องระวังนิดนึงนะครับผมจะยังไม่เข้านะครับเพราะว่ามันยังไม่สวย คือกราฟอ่ะมันเฉียงแบบนี้ปึ๊บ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 มีมันแรงคือมันก็แรงขึ้นอยู่นะ นะครับถ้าเกิดว่ามันกวาดขึ้นกวาดลงเงี้ยอันนี้สวยนะครับ sideway sideway แบบว่ามีแนวโน้มขึ้นเงี้ยสวยแต่เนี้ยดูเหมือนต้องทบไม้แล้ว ต้องทบไม้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะปิดไม้นี้ชนะเลยหรือว่าต้องทบอีกไม้หนึ่งนะครับแต่เราไม่ได้เข้าแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ อี เจ อี เจ อี เจ ไม่ทะลุนะ ถ้า อี เจ พุ่งขึ้นไปทะลุเส้นเนี่ยน่าน่าสนใจอยู่นะครับ เพราะกราฟดู เอ่อดูทรงค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับ ดู อี ยู ดิ อ่า อี ยู เป็นไงครับ อี ยู สัญญาณให้กดขึ้นแล้วนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้มันแพ้นะ มันแพ้นะครับแต่ในซิกมันน่าจะน่าจะพอดีอ่ะแล้วสัญญาณก็เลยหายเลยกลายเป็นสัญญาณกดขึ้นเลย นะครับ เอ้ผมว่าผมน่ากดนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะกดนะ อ่านะครับ อ้าวเดี๋ยวก่อนดิผมก็ลืมดูไป จริงๆอ่ะนะครับลูกศรมันชี้อันนี้นะครับมันเป็นการพยากรณ์แท่งหน้านะครับอันนี้ผมกดเข้าไปแล้วนะ โอเคขอให้มันขึ้นไปยาวๆแล้วกันนะถือว่าผมวินไปแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวผมรอราคาทบเลย อ่านะครับถ้าเกิดว่ามันเกิดแท่งใหม่ผมต้องทบนะ นิ้วก่อนนิ้วก่อนนิ้วไว้ก่อนนะ นิ้วไว้ก่อนเอ้ย อ้าไอ้โอ้โห มันก็ให้ราคาซะดีเลยนะครับ เนี่ยแหมตะกี้ก็จะชนะอยู่แล้วนะฮะโอเคขึ้นไปเลยสวยๆขึ้นไป อ่าโอเคครับถ้าวินถ้าชนะแบบนี้ก็สวยดีอ่ะไม่เป็นไรละอ่ะขึ้นไปเลยครับ เออนะครับทรงมันดีนะครับเนี่ยทรงมันดีนะครับเพราะว่ามันอยู่เหนือเส้นนะฮะแล้วก็มีความเฉียงขึ้นแบบขาขึ้นนะครับแล้ว parabolic sine อยู่ข้างล่างด้วยนะครับอย่างเงี้ยโอ้สบายหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับ win กันไปนะฮะเหมือนจะมีข่าวหน่อยๆหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วเนี่ยนะครับ อี จี ก็พุ่งเป็นเส้นเลยนะครับ จี ยู ก็เป็นเส้นเลยนะครับแต่ว่านะครับ อี เจ กับ อี ยู ก็ยังปกติอยู่นะฮะ อ่าเตรียมตัวนะครับเตรียมตัว win ครับงานนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วปล่อยจอยนะครับเหลืออีกสิบห้าวินะครับอย่าเพิ่งลงมานะฮะอย่าเพิ่งลงมานะผมเตรียมไม้รอไว้ก่อนนะ อ่านะครับเอาแล้วเดี๋ยวผมเตรียมไม้รอไว้ก่อนนะ ถ้ามันจะลงผมก็ต้องกดขึ้นนะ มันไม่ลงแล้วแหละนะครับสาม สอง หนึ่งเว้นไปแล้วนะครับ เราเก็บยาวๆครับสามไม้ไม่มีพลาดเลยนะครับสุดยอดไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวขอแคปอีกไม้หนึ่งนะครับ นะฮะในไลฟ์ก็จัดกันไปสวยๆสดๆนะครับ เทรดกันสดๆเป็นไงบ้างฮะสวยงามไหมจำเทคนิคไปใช้นะครับถ้าคุณมีสัญญาณ Predator อยู่แล้วนะฮะก็เอาเทคนิคแบบนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้าใครที่ดูอยู่แล้วยังไม่มีสัญญาณนะครับก็ทักกันเข้ามานะครับที่ คิว อาร์ Code ด้านขวานี้นะแล้วก็ นะครับทักทายเข้ามาแอดมินนะครับก็จะนะครับชี้แจงว่าทำยังไงนะแล้วก็จัดกันไปเลยนะครับสัญญาณใช้ฟรีตลอดชีพนะครับเพียงแต่อยู่เงื่อนไขของเราเท่านั้นเองนะฮะคุณก็จะเทรดได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับสัญญาณตรงนี้เทรด โอ ที ซี ได้ด้วยนะอย่างวันนี้วันศุกร์เงี้ยพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องเหงานะครับพรุ่งนี้ก็เทรดได้ครับ โอ ที ซี มีเสาร์อาทิตย์นะครับ และสิ่งสำคัญที่ โอ ที ซี เจ๋งกว่าก็คือนะครับไม่มีข่าวมากวนใจนะครับแล้วเทรดได้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับนะครับเพียงแต่รอสัญญาณให้มันมาพร้อมก่อนก็แล้วกัน <laughs> คนทำสัญญาณบางทีไม่ตื่นนะ <laughs> มันอาจจะยังไม่มานะครับ ก็สัญญาณก็มาราวสักเก้าโมงกว่าสิบโมงอย่างเงี้ยนะครับพอมันมาปุ๊บก็จัดกันได้เลยนะครับ โอ ที ซี เปิดทุกคู่ทันทีไม่ต้องรอตลาดอะไรทั้งสิ้นนะครับผมสามารถกดได้นะครับเพียงแต่ใช้เทคนิคอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับคุณก็จะสามารถเข้าได้อย่าง ปลอดภัยแล้วก็มีโอกาสชนะสูงนะครับ แล้วไอ้อย่างเงี้ยอ่าเห็นไหมข่าวอย่างเงี้ยน่าจะมีข่าวแล้วมั้ง อยู่ดีก็พุ่งมาอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็น โอ ที ซี ก็ไม่มีนะครับเพราะว่ามันไม่มีข่าวเป็นกราฟที่ นะครับสร้างขึ้นมาเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็สบายใจได้นะครับ อ่าโอเคโอ้โหยาวอย่างนี้ก็ไม่น่าเล่นนะครับตอนนี้ หนึ่งทุ่มสิบเอ็ดนาทีนะครับไม่รู้มีข่าวอะไรหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยงงนะครับ ก็ปล่อยมันไปครับเราจะไม่กดนะฮะ สวยงามก็สามไม้นะครับผมว่าก็ก็โอเคนะนะกำลังดีนะครับเราจะไม่ได้ไลฟ์ยาวอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเราจะมาสอนเทคนิคนะครับแล้วก็เอาเอ่อมาเซตดีๆแล้วก็วิธีแนะนำนะครับสัญญาณตัวนี้นะฮะที่ทุกคนสามารถเอาไปทำกำไรได้นะฮะที่ผมเทรดสามไม้ผมยังไม่พลาดเลยเห็นไหม อ่านะครับถ้าคุณใช้สัญญาณบ่อยๆนะครับ ฝึกจาก demo ก่อนก็ได้นะฮะเวลาใช้คล่องแล้วก็ไปใช้ของจริง ไม่ต้องลงเงินเยอะนะครับ สามสิบ บาทก็สตาร์ทได้นะครับ แล้วก็ฝึกกันไปนะครับ เข้าไลฟ์ของโค้ชบ่อยๆใน Sigzy มีไลฟ์เยอะมากนะครับ ศึกษาเทคนิคต่างๆของแต่ละโค้ชนะครับ แล้วเอาปรับใช้ อันไหนชอบใจก็ใช้ไป อันไหนไม่ชอบใจก็ทั้งทิ้งหัวไอ้ อันไหนไม่ชอบใจก็เขวี้ยงหัวทิ้งไปเลยนะฮะช่างมันนะครับ ไม่ต้องไปหนักหัวตัวเองนะครับอ่าอย่าลืมนะครับ คิว อาร์ Code ด้านขวานี้นะครับ สแกนเข้ามาได้เลยนะฮะของฟรีมีอยู่แน่นอน ฟรีจนนะฮะหัวยันเท้าเลยนะครับ ฟรีสุดๆไปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ก็มาเจอกันในกลุ่มกันได้เลยนะนะครับเพียงทำตามเงื่อนไขนะครับ เทรดบน แปด เอ็กซ์ นะฮะ แปด เอ็กซ์ เป็นผู้สนับสนุนในการทับใช้สัญญาณฟรีนะครับ ถ้าไม่มี แปด เอ็กซ์ เราก็ไม่ได้ใช้สัญญาณฟรีแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะสมัคร แปด เอ็กซ์ แล้วก็มาเทรดด้วยกันได้เลยนะฮะแต่ก่อนที่คุณจะสมัครเนี่ยทักแอดมินเข้ามาก่อนนะครับ ไม่งั้นคุณจะเสียเวลาฟรีนะฮะ อ่าโอเคนะครับสำหรับไลฟ์นี้ก็พอสมควรนะสามไม้นะครับ สอนเทคนิคกันอย่างครบๆแล้วนะฮะมีอะไรก็คอมเมนต์ถามกันได้นะครับ แล้วก็หรือว่าอยากจะเข้ากลุ่มเข้ามาก็เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาจัดกันนะใครอยู่ในใครอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วก็นะครับจำเทคนิคที่ผมสอนแล้วก็นำปรับใช้ได้นะครับอ่า YouTube จะ delay ยี่สิบ วินะครับ จะเทรดอะไรก็ระวังนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้าคลิปหน้าดีกว่านะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ
I never really know what's going on. And